นี่พากันฟังสวดมนต์ อ่าพอฟัง ฟังสวดมนต์ก็ตั้งใจฟังจริงๆจดจ่อจริงๆนั่นก็เป็นการนั่งภาวนาที่เป็นสมาธิเป็นตัว ฟังก็ฟังแต่เสียงเฉยๆมันเอายากนะจิตจะว่าง่าย ทีนี้จะบอกว่าบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ที่มาอยู่ร่วมกันก็นานพอสมควรอย่างน้อยก็ ก่อนนอนหลวงอะไร สมเด็จโตท่านว่ายังไม่ได้ก็ต้องให้อรหัง แล้วก็สวากขาโตซึ่งเป็นปนโนแล้วก็เรียนเอาหังสุกิโตโหมิ จดจ่อว่าจริงๆไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ลากจิตใจตัวเองขึ้นบ้าง มันจมลงไปเพราะสิ่งเหล่านี้ จมลงไปแต่ไม่ใช่จิตจมแต่คิดอะไรมันก็มืดมิดปิดตาหมดความทุกข์ความเดือดร้อนก็ตามมาหมดพอไม่ลื้อมันขึ้นมา ไม่ถอนมันขึ้นมาถอนก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ถอนโดยการไหว้พระอย่างน้อยกันหัดนั่งภาวนาบ้าง สิบห้านาทีหรือห้านาทีตั้งสัตว์มัดคอมันเลย ไม่ได้หรือสิบห้านาที หรือห้านาที ให้มันอยู่กับพุทโธจริงๆเดี๋ยวไม่มีสัตว์อย่าหวังเลย นั่นแหละพระพุทธเจ้าทรงถึงถ้าไม่ได้ตรัสรู้จะไม่หนีจากที่นี่ เรียกเนื้อหนังมันจะตายก็ตามนั่นอันนั้นท่านเป็นบารมีท่านแก่แล้ว เรายังอ่อนก็ตั้งเอาน้อยๆซะ สักห้านาทีสิบห้านาทีขึ้นไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อย่าขาดทุกวันทุกวันทุกวัน ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายเด็กเล็กเด็กน้อยสวดอยู่บ้านเราไม่จำเป็นให้พาไปสวดหรอก เออถ้าคิดดีๆแล้วต่างคนต่างสวดใส่หัวใจตัวเองเป็นมงคลบ้านก็เป็นมงคลหมด ผีสางที่ไหนจะมาเกี่ยวข้องไม่มี เพราะอำนาจพุทโธธัมโมสังโฆนี้ในแดนโลกธาตุนี้ ผีตัวไหนไม่จะไม่รู้ ดูที่อัศจรรย์พระพุทธเจ้าเรื่องที่พูดวันอาสาฬหบูชา มันลืนลั่นหมดเลยมนุษย์เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลยเพราะไม่มีหูในไม่มีหูทิพย์ ถ้าว่าหูทิพย์ตาทิพย์ไม่มีมนุษย์มืดด้วยอำนาจความโลภความโกรธความหลง มืดด้วยราคะตัณหามืดนี่กุ้มหมดเลย ถ้ามันแสดงเปลวมันไม่ อย่าว่าแต่เมืองไทยทั่วโลกดินแดน เนี่ยมันมืดอย่างนี้ยังมาอวดแข่งพระพุทธเจ้าอีก ยังไปอวดดีอีกโทโสโมโหขึ้นอวดอีกขี้เกียจเหยียบหัวอีก ยังจะเก่งอีกนี่อำนาจกิเลสไม่มีท่าเลยคนจะท้ายตายทิ้งเปล่า นี่อำนาจกิเลสมันเป็นอย่างนี้ อยู่ในบรรดาพี่น้องทั้งหลายทุกๆคนให้ขยันหมั่นเพียร นี่ฟังแต่ว่าความขยันหมั่นเพียรเท่านั้นพอ ดึงมันลากมันเข็นมัน ให้ไหว้พระทุกวันทุกวัน ให้ไปเรียนเอาที่นี่ไม่ได้ก็ เอาพุทโธอย่างเดียวกาพุทโธพุทโธคำนี้จะไม่ได้เลย เอาจากนั้นนอนหลับกับพุทโธบ้านจะได้เป็นสิริมงคลใจก็จะเป็นสิริมงคล ลูกหลานมาเกิด เกี่ยวข้องซึ่งกันในการมีผัวมีเมีย มันก็จะมีแต่ของดีคืออำนาจแห่งศีลแห่งธรรมที่เราสร้างตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ จากนั้นแล้วจึง การคิดการอ่านการดำเนินชีวิตมันเป็นคู่เคียงของพอสิ่งเหล่านี้เป็นพี่เลี้ยงของใจ ไม่ได้ดูถูกรวมทั้งผู้พูดด้วยอันนี้แหละไม่มีในหัวใจมันจึงทุกข์ยากลำบากจึงมาเกิดคุกพวงทุกข์ยากลำบากข้นแค้นทุกสิ่งทุกอย่างมองที่ไหนจนมุมหมดเพราะไม่สร้างคุณงามความดี เป็นพี่เลี้ยงของใจไม่สร้าง สิ่งที่เป็นอัศจรรย์ในหัวใจตัวเองคือ ศีลคือธรรมมันไม่ได้เสียเงินเสียทองเมื่อพูดเมื่อสักครู่นี้ มันน่าอุตส่าห์พยายามจากนั้นแล้วมาบำเพ็ญศีล ศีลมันก็ไม่จำเป็นจะไปขอกับพระ ตามท่านพ่อลีท่านอธิบายไว้สัพพตวิรัต ข้อหนึ่งสัพพตวิรัตก็หมายถึงว่า ศีลนี่มันให้มีอยู่ในหัวใจไปโดยว่าจะฆ่าก็ไม่ฆ่าว่าจะลักก็ไม่ลักว่าจะเอาของเขาก็ไม่เอา อันนี้มันงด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 ท่านว่ากันเนี่ยสัมปตวิรัตไอ้หนึ่งก็ ที่สองก็สมาทานวิรัตแต่ที่สมาทานครับ ไม่ขึ้นกับ มาสมาทานกับพระตัวเองว่าไปตามบทแล้วตั้งสัตว์ก็เป็นสมาทานวิรัตไปด้วยกัน นี่หรือเจตนาวิรัตท่านก็พูดอันนี้ สมุเฉทธรรมรัตไม่ต้องพูดอันนี้เป็นหลักธรรมชาติของจิตตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ไม่มีการที่จะไปโกหกไม่มีการที่จะไปทำร้ายสัตว์คิดขึ้นก็มี มีในจิตแต่ไป ทำร้ายความ เป็นศีลเป็นธรรมของอริยบุคคลไม่ได้ จิตมันคิดมันปรุงของมันก็ตามแต่ตัวนั้นมีความรอบรู้รอบรู้รอบรู้องค์สติปัญญาครอบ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 อันนั้นฟังดูสิ ถ้าถึงขั้นพระโสดาบันอย่างช้าก็เกียรติชาตินั่น ไม่อยากได้หรือไม่เกิดมาพบใดชาติใดจะไม่มีไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหนึ่งไม่เป็นเปรตอสุรกายหนึ่งไม่มีคนทุกข์ยากลำบาก เกิดมาเท่าใดสมหวังสมหวังสมหวังมาเกิดเป็นมนุษย์ก็สมหวังสมหวังหมดที่จะก้าวลงแดนนรกไม่มี นั่นแหละ ผู้หยั่งหรือผู้เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา ไม่งอนแง่นคอนแคลน อย่างท่านพูดตามนิทานถ้าจำไม่ผิด คนขี้ทูดดูสิขณะขี้ทูดยังจะเป็นพระโสดาบันจึงจะมาแต่ตะคุณเลย อ่าอำนาจวาสนาหากมีแต่เป็นกรรมวิบากของขันได้เป็นขี้ทูด เป็นคนทุกข์ยากด้วย จิตสูงเป็นพระโสดาบันพระอินทร์ยัง เสด็จลงมาจากบนชั้นดาวดึงส์มาทดลอง ท่านทูตถ้าท่านว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีเราจะแบ่งครึ่งดาวดึงส์ให้สักครึ่งหนึ่ง หันดูสิ อำนาจของพระโสดาบันจะไปยุ่งอะไรเรื่องอย่างนั้นท่านเป็นใคร เราเป็นสัตว์โกท่านโง่ สมบัติท่านมันสู้ของเราไม่ได้นะ ฟังดูสิ ถ้าเป็นคนปุถุชนโหอยากไปเจ็บจะตายแล้ว แต่มันไม่ได้ไปไอ้พวกความอยากความโลภเต็มหัวอกหัวใจนี่ความมืดมิดปิดตาด้วยราคะตัณหาจ้างมันก็ไม่ได้ไป มันจะจมกันอยู่อย่างนี้จมกันอยู่อย่างนี้เพลินกันไปตายกันไปนี่วันนี้พากันน้อมกันคิดกันอ่านถึงความตายที่ตระกูลนี้เป็นแบบ เราจะวันไหน คิดสลดสังเวชตัวเองบางที เอาทำเอา สิ่งที่เลิศเลอที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนหรือฟื้นจิตใจของเราสิ เอามาสอนสิ วันไหนนี่คือแต่ก่อนก็เห็นทำงานอยู่ในวัดมันจะเป็นปุ๊บเดียวนี่ไปเลย นั่นแหละที่ว่าถ้าตะคุณมันอยู่วัดทำมันยึดศีลยึดธรรมก็บึงเลย เราไม่มีตาหน่าย ต่อจากนั้นไปแล้วแต่ตามกรรมอันไหนจะแรงกว่ากันถ้าติดเหมือนพระบวชที่ว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ไปติดพระจีวรมาสวยงามก็ตายก็เป็นเลนเกาะเป็นเปรต หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานดูสิจิตมันคล่อง วันหนึ่งจิตเราคล่องกับอะไร อ่าไม่ว่าฝ่ายพระไม่ว่า ฝ่ายโยมมันจ่ออยู่ที่ตรงไหนมันติดตรงไหนคิดอ่านตรงนั้นมันได้ประโยชน์อะไรถ้าที่มันติดนี้ พยายามแก้สิ่งนั้นออกด้วยสติด้วยปัญญาเทียบเคียงกันคิดอย่างนี้มากี่กัปกี่กัลป์หรือตั้งแต่เกิดมานี้คิดอย่างนี้มันได้อะไร ตายทิ้งเปล่าๆแต่คิดในทางบุญทางกุศลควรส่งเสริมให้มากๆเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสายทางก้าวเดินของจิตของชีวิตด้วยเป็นคู่เคียงกัน อันนี้ไม่มีมลทินโทษใดๆมีแต่สร้างโลกสร้างสงสารให้มีความสงบร่มเย็นในนี้ส่งเสริม ถ้าคิดในทางต่ำทรามความโลภความโกรธความหลง ไฟราคะตัณหามีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ารีบทันทีดับปึ๊บ กดทันที มันจะตายถ้ามันตาย แต่นั้นมันจะต่อกรกันอยู่นี้ก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ เราจะไม่รู้หน้ารู้หลังถ้าไม่เอาจริงเอาจังกับ ศีลกับธรรมแล้วไม่มีทางที่จะรื้อฟื้นตัวเองขึ้นมาได้เลย นี่นี่เตือนบรรดาพี่น้องทั้งหลายก็ไม่ต้องพูดอะไรมากจากนั้นแล้วก็กันน้อมเข้าไป อยู่บ้านก็ดีอยู่เรียนที่นี่ไปที่ไหนก็ตามระลึกถึงบุญถึงกุศลจากนั้นอย่า เห็นแก่ตัวมากเกินไป บุญกุศลนี่มันมันขึ้นกับคนฉลาดนะ ดูตรงไหนตรงไหนเป็นบุญหมดมันคิดของมันฉลาดของมันถ้าพื้นเพของจิตฝ่ายกุศลมันเป็นพี่เลี้ยงของใจมันหนักไปของมัน ถ้าพื้นเพอำนาจของความโลภความโกรธความหลงดันมันก็ไปอีกแบบนั่นแหละแบบไฟเผาตัวเอง ทั่วโลกดินแดนก็มองกันได้เลย อย่างยุคปัจจุบันว่านี่เศรษฐกิจมันบีบมันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจมันเรื่องความโลภของมนุษย์ทั่วโลกดินแดน มันบีบหัวมนุษย์บีบหัวพระด้วย ถ้ายังมีอยู่ในหัวใจถ้าชำระไม่ได้บีบหัวผู้พูดนี้ด้วย มันไม่ลำเอียง นี่จึงว่าสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่าง ไม่ลำเอียงผู้หนึ่งผู้ใดไม่เลือกสัตว์ชั้นวรรณะคนโง่คนฉลาดคนทุกข์ยากคน ลำบากลำบนขนาดไหนถ้าตั้งอกตั้งใจได้มรรคผลนิพพานเหมือนกันหมดได้เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันหมดนอกจากไม่สนใจ มีแต่คิดถึงแต่เรื่องทุกข์อย่างเดียวลำบากลำบนคิดอยู่นั่น ไม่ท้อไม่ถอยแก้มันออกไปสิมันทุกข์เพราะเราไม่ได้ทำคุณงามความดี วันนี้จำไม่ให้ดี เป็นศีลที่สองมัน เป็นศีลที่วันนี้สิบสิบได้สิบห้าวันแล้วก็พรรษามา อย่าประมาท ให้รีบเรื่องขวนขวายตัวเองเห็นตระกูลตายนั่นแหละได้อะไรไปเผาทิ้งไม่มีอะไรร่างกาย เวลารักกันชอบกันเห็นไหม นั่นเห็นไหมว่าผู้หญิงผู้ชายมันให้เป็นอย่างนี้โลกนี้ ท่านจึงให้คิดให้แก้ให้ไขทางจิตใจของตัวเองด้วยศีลด้วยธรรมอย่างอื่นไม่มีทาง ที่จะนำโลกสงสารให้ดีเด่นขึ้นให้มีความสงบร่มเย็นภายในตัวทั้ง ท่านทั้งเราที่มาเกี่ยวข้องนอกจากฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้ก้าวเดินตามหลักสวากขาตธรรมนี้มีทานศีลภาวนา เป็นระดับระดับไปนี่พูดไปทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะอยู่ในขั้นต่ำคนหนึ่งขั้นทานขั้นเสียสละอย่าเห็นแก่ตัวมาวัดมาวาก็จะเห็นแก่โลกแก่ โลเลจนเกินไปเสียสละให้ซึ่งกันและกันเฉลี่ยเจียจานงามทั้งหมดใครมาเห็นก็งามตาเย็นใจ เห็นแล้วงามตาเย็นใจอันนี้มีแต่แย่งมีแต่แข่งกันมาอยู่วัดก็จะเป็นเปรต สิ่งนี้อำนาจของโลกมันไม่มองเห็นวัดไม่มองเห็นใครนะ แต่มันเสียหายมากมายกับตัวเองแต่นั้นแล้วก็ทับถมตัวเองไม่มีความสุขความเจริญไม่มีทางความเจริญก้าวหน้า มีแต่อาภัพตลอดไป พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ชำระมัน มีพูดให้ฟัง เพียงจะย่อแค่นี้แหละพอวันนี้ไม่ต้องพูดมาก นี่ฉะนั้นพอสร้าง แต่มันก็ห้องแก่ไปหรอก เฮ็ดไปใช้ห้องคักๆหลวงพ่อนี่ก็ปล่อยให้สร้าง เราก็เอาใจห้องแบบนี้ ต่อไปเมื่อเด้บอกเลยหาที่จะฟื้นถ้าเหมือนทุกวันนี่เราบ่มีย่างนะ หานี่ยากนะที่จะฟื้นจิตออกจากแค่เรื่องปัจจัยนี่ออกยาก แค่พระบ่ มุ่งกับวัตถุนี่หายาก พอสิ่งหยุดย่อสิ่งสิ่งหล่อมันมากเลย ถึงสมุนจะปรุงยังกับยังโอ้ยน้ำเค็มของกินนี่ถ้าเปรี้ยวถ้าสมตั้งแต่มันผสมกันเมา มันยุกหม่วงจนได้ระวังมัดเลย จนได้ถาม มือในท่านสมเอามากเลยน้ำทับรส หลวงพ่อก็เลยบอกอย่างหยาบจะเอาไปได้พระมันสิแตกได้บ่ มันบุญจากท่านในมันสิแตกมันได้มันบัวบายอย่างนี้ปากคุณก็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 เข้าไปไหลร้อนๆเดือ อ่าอย่าไปสับปะรดผลไงตัวนี้มันเป็นน้ำอัดบ่ได้ท่านสันสมเราถือมา เราคนเราเบิ่งเห็นเราก็บ่ให้เอาออกเอาออก ให้คารวะเขา โอ้ยอำนาจความอยากมันดีดีเด้ผัดมันทรมาน มันบ่มองศีลมองธรรมดอกตัวนี้บ่มองดอก อ่าสร้างพอสร้างหมด บ่มองแต่เบรกมันเบรกมันเบรกมันเอามันเบรกแตก กับมือเองบ่อยู่วางเลยเขาอยากให้มันได้ดี มันขี้หัวขึ้นหมดบ่มันบ่ได้เรียกว่าไผเป็นไผ แต่ไม่ได้ขี้ข้อเลยจมลิบจมลิบจมลิบเลย นี่จึงว่าโอ้ยพระพุทธเจ้าสอนมันใดมันใดแม่นหมดจึงว่าพากันไหวเลยถึงคุณกับพ่อนะ นะแต่พอสถาพรนะไปบอกส่วนระดับ ไหวแล้วถึงถึงว่อนอ่อนว่อนถึงพระพุทธเจ้าเขามาสู่หัวใจหัวใจพ่อจากนั้นเดี๋ยวอ่อนว่อนไปเถอะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วทุกภพทุกชาติมันก็จะคอยไงคอยโตที่ว่าไปมันจะแสงสว่างจะเกิดมาการอยู่การกินการใส่การสอนเหมือนเทพบันดาล คันสร้างตัวนี้ได้คันสร้างฐานจิตว่าได้โอ้ย ไปบ่รอด มันมีทางอะไรก็ตัวนี้ตัวภพตัวชาติตัวก่อกวนตัวทำลายเจ้าของอยู่นี่ตัวสร้างตัวเองก็อยู่นี่ อันร่างกายเห็นไหมแต่คุณตายแล้วก็เผาทิ้ง ไปแค่บางๆละบัดไปผู้เดียวเด้คันบ่มีบุญหรือเรามาฟังเทศน์นี่ก็บ่ฮู้แล้วบ่มีญาณ อืม ญาณงอมๆแดงๆเขาบ่เห็นเนี่ย เออคันมีญาณเพิ่นฮู้แล้ว บ่เห็นพระแม่อุจันทร์ฟัน พระแม่อุจันทร์พ่อนตายลงปุ๊บมรณภาพปุ๊บ แม่งก็แปลก พระแม่อุจันทร์ฟันพระแม่เทศท่านพรไปเกิดในพรหมโลกนะ อืมไผที่เชื่อหรือบ่เชื่อก็ยาหัวไผแล้วไอ้ตามืดมองเห็นแต่กล้วยเงากล้วยหอมในต้นไม้ มันพูดด้วยความองอาจกล้าหาญขึ้นธรรมเทศท่านพร ไปเกิดพรหมโลก เธอเคยอยู่ในเพลินสองปี โอ้ยเป็นโรคบัลโรคเขาย่านติด มันร่างไอไอออกมาเป็นเสลดเป็นเลือดออกมาเลย เวลาไปเทศโถน เขาทั้งบ่มีล่ม ทั้งนี้โอ้ยยังได้บุญเนี่ยอ้าวติดทำไมติดทำไมกรรมห้อมันติดซะ มาพอออกมาปุ๊บเทออกอันร้อนลวก โอ้ยเฮ็ดปฏิบัติเพิ่น อยู่ในเพิ่นสองพรรษา บ่ได้บ่เห็นไม่เป็น หมอโอ้ยติดกันอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็เกินไปเรื่องวิชาโลกนี่โอ้ยพี่ลึกเลยขันเชื่อมันอย่างเดียวก็หลงอีกแหละ มัด วิชาโลกบ่จะวางเลยฟังแต่วิชาโลก เอาแน่นอนไม่ได้คนเชื่อก็เชื่อบุคคลเชื่อก็เอาไว้ในใจไปค้านเขาบ่ได้มันสู้เขาบ่ได้ อืมต้องติดอย่างนั้นติดอย่างนี้นี่ก็โลกชาจะเข้ามานี่แผ่นดินไทยอย่างนั้นนี่ย่านตายอย่างเดียวมันไผพ้นแต่คุณก็บ่เห็นพ้น มันไผพ้นจะคนไอ้หมอมันก็ตายคือกัน ที่หลวงปู่ขาวหลวงเพิ่นป่วยอยู่ทำเพ่นว่ากันเถียงกัน โอ้ยเถียงพีเดียวมันทำได้เดี๋ยวคนเขาโรงพยาบาล พวกนึงบ่ให้ไปพ่อหมอก็ตายแม่หมอก็ตายเถียงกันโอ้ยคนถึงสี่ร้อยห้าร้อยขำสมัย นี่นี่ปุถุชนอยู่น้ำกันหลายชนกันตัวนี้ เพราะว่าลูกเข้าหลานเข้านี้จะเบิ่งเห็นมันชนกันมันหัวแตกอะไรหรือมันออกไง มัดนะลูกเข้าหลานเข้าตาม มัดใหญ่มันชนกันแห้งไรมันดึงออกใหญ่มันหัวแตกบุตรชนอยู่ด้วยกันมัดถนนพระเดียเจ้าอยู่ด้วยกันแม่ สงบ งามหมดพอใจจิตสงบจากบาปเท่านั้นนะคุณหญิงเอาไปพิจารณานะพอใจสงบจากบาปเท่านั้นอริยวาสอริยวงศ์อยู่ด้วยกันสงบหมดเลย งามนิ่มนวลหมดเลย อันนี้มันอยู่กับปุถุชนนี่โอ้ยมันชนด่าเลยไม่เรียกสูงเรียกต่ำไม่เรียกครูเรียกอาจารย์หมดไอ้บ้ากิเลสไม่ว่าท่านว่าเรา มันชนไปเลย มันจดฟ้าเนี่ยมันเผาหัวมันอยู่มันก็ไม่รู้นะมันไม่ได้คิด มันไม่จิตตภาวนาเข้าไปปุ๊บจับปุ๊บนี่ถ้าไม่ใช่จิตตภาวนาอย่าหวัง บอกเลยอย่าหวังแก้มันเลย มีจิตตภาวนาท่านจึงบอกเอาพุทโธกล่อมกล่อมจึงจึงสอนกัน ไปพอทีนี้เลิกกัน นั่นแหละไปเที่ยงไป แก้ไปหาภาวนาเราจะเลิกกัน น้ำน้ำสาเฮายังอยู่คืบเดียววันนี้มันเกินคืบ เราไปเราไปปิดไว้บักโกมันก็ไปเอาขึ้นมันอยากได้ไว้นะ ก็เลยขำเอาปล่อยหัวมันซะ ไอ้อย่างคนหลายคนเลยว่ะ แต่คือน้ำถ้าถ้าถ้าล้นก็ล้นทั้งนี้เที่ยง เพราะทั้งนี้ต่ำกว่าแต่ไข่ขันมันล้นมาทั้งบ้านนี่นะ เออ เราเบิ่งหรอ เพราะว่าเราก็คิดเอานี้ละคำนวณเอาลองน้ำที่ไหลไหลไปมันจะทั้งนี้น้ำมันจะ มากกว่ามันจะไหลไปท่านนะ มันจะต้องพลาดเว้นเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่บักชาตินี่มาน้ำพลาดเลยนี่พุ่นที่จะ หูขมิ้นขึ้นมาดิ บุญน้ำแห้งขนาดไหนไหลพระท่านดิ อืมเราก็คิดไปยังไง